ให้พระองค์ทำกิริยามารยาทรู้ว่าพูดมาเดี๋ยวผมฉันจะแนะบอกให้เขารู้ว่าพระองค์เป็นอะไรถึงได้เป็นใบ้
เงีย
กูไม่เงี้ย
เยี่ยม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 เขาบอกว่าเยี่ยมเยี่ยม
มันไม่ได้ว่าเยี่ยมนะ
ว่าไง
เงียบเงียบเงียบ
เขาบอกเยี่ยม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 
รุ่นนี้ไม่ต้องคิดแล้วลูกเอ้ย
จะฟังได้ไหมเนี่ย คนใบ้ แกขำอะไรกันเนี่ยพ่อ
ลองเล่าเหตุการณ์มาสิ
เอา
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยมึงไล่หัวหน้ายังไงนะ
อ๋อขวางขวาง ลองเล่าเหตุการณ์ที่ว่าเกิดอะไรขึ้นพระองค์ถึงได้เป็นใบ้ โอเค นี่ ตะกองดาว ง่วง ลงได้หาวไม่ง่วงไงรู้ไป โอ้
อะไรพ่อ
ก๋วยเตี๋ยวมาขายไอ้ที่ก็เคาะป๊อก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 อ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวมาขายแล้วพง
โอ้
ฮะ
เฮ้ย กูว่ามึงไม่ต้องเล่าหรอกวะ
ทำไมอ่ะ
อาการไม่ค่อยดี
แล้วเครื่องติดแล้วด้วยตอนเนี้ย
ง่วงนอนพระองค์นอน กำลังนอน อะไร สองหู ได้ยิน สองหูได้ยิน ได้ยินอะไร ผู้ชายกำยำล่ำสัน มันมาไง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มึงไม่ต้องไปบอกพี่ชนนะเขาเยี่ยมอยู่แล้ว ไอ้นี่เก่งนะเนี่ยสั่งระนาดได้ด้วย
ใคร ตกใจเห็นผู้ชายกำยำล่ำสัน ย่องมา
เฮ้ย
ย่องมา แน่ ชิบหายมันทำเหมือนขโมยว่ะ นี่เลยท่านี้เลยที่ไอ้เบิร์ดย่องไปหายคนสระบุรี
ไม่ใช่เหรอ
หมดแล้ว
แกไม่รู้ได้ยังไงเนี่ยกูบอกแล้วเรื่องทุกเรื่องอย่าให้พยนต์รู้ ถ้าพยนต์รู้โลกรู้มึงเชื่อกู
แล้วมาไม่จริงไม่จริง ย่องมา มันไม่จังหวะไม่ดีแล้ววะ
เฮ้ยมึงเก็บทุกรายละเอียดเลยมึงกะเลิกตี 4เลยเหรอเนี่ย
ย่อง ย่องตาม แล้วก็หายไป
ไป
ไอ้คนนั้นไอ้ผู้ชายคนนั้นย่องผ่านหน้าไป ตกใจ เฮ้ย ใครวะ ใครวะมาเดินมาทางนี้ใครวะ สงสัยจริงมันแปลกใจ
เฮ้ย พูดไม่รู้เรื่องยังขยันพูดอีก อ๋ออธิบาย พระองค์ท่าน
เออ
โอ้โห จะช้าเพราะเนี่ย อ๋อพระองค์ท่าน
ราชบุตรตะกองดาวตามไอ้ผู้ชายคนนั้นไป แอบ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  ไอ้ที่ผายทำท่าฝนตกกบจะออกแอบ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  ได้กินกบแน่วันนี้
เอ๊ะไอ้มา
โอ้
มา
ตามไป
อ๋อ
อ๋อพอ
เอ๊ะเอ๊ะ
สุมายา สุมายา
เอาแอะเอาแอะ อะไรฮะอ่ะ
อะไรนะ
อะไรฮะ
สุมายา
สุมายา
สุมายา กำลัง นอนอยู่อ๋อนั่งอยู่ไปฮะ
ไอ้
ไอ้เบิร์ดกูว่าคนตอแหลนะไม่ใช่มันกูว่ามึงว่ะ
เขาอะไรนะทำอะไรอยู่
กำลัง พูดคนเดียวอยู่พูดคนเดียว
เงียบ
วันนี้ต้องไปเที่ยวสักคืนวะ
เขาบอกว่าเยี่ยมเขาเป็นใบ้พูดไม่ชัดเยี่ยม
แล้วไง
ไอ้นี่เยี่ยมบ่อยอย่างเลยเนี่ย
ไอ้คนนั้นไอ้ผู้ชายคนนั้น ย่องมา ย่องเข้ามาย่องมาเปิดประตูแอด เฮ้ย ว้าว เจอสุมายา เจอสุมายา โอ้โห โอ้โห ไอ้ผู้ชายคนนั้นเลียตั้งแต่หัวจนตีน
ใครเขาจะทำขนาดนั้นละพ่อแกก็พูด
ก็แบบ กูจะไม่รู้เหรอ
ไอ้
ไอ้เทพ มัวยืนหรือล่อไอ้โง่ดูไว้ จะได้เป็นกับเขามั่ง ได้ทำไม
มา
จับสุมายา สุมายา ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ทีแรกก็ไม่ยอมพอสุดท้ายยอม แล้วทำไงผู้ชายคนนั้นทำไงผู้ชายคนนั้นทำไง
โอ้โหเฮ้ยย่อ
ไอ้พี่
อะไร
ไอ้เบิร์ดที่ทำเหมือนชีวิตมัน สุมายา
ไอ้
พี่ หยุดเล่าสักแป๊บได้ไหม กางเกงผมตึงไปข้างแล้วเนี่ย เล่าซะเห็นภาพไปแล้ว
นอนแล้วก็นอนอยู่ด้วยกัน
โอ้ย
ตะกองดาว
โอ้ย เหนื่อยป่ะ
เหนื่อยสิเหนื่อยดิถ้าเหนื่อยมึงบอกกูเลยเดี๋ยวงานหน้ากูเป็นเอง
แกเป็นไม่ได้ ไม่ต้อง ถนัดนะก็แก เฮ้ยไปรับรางวัลก่อนนู่น กลัวแม่เขาคงชอบตอนแอ๊ะแอ๊ะแอ๊ะนี่นะ ขอบคุณนะครับผมรางวัลน้ำใจ สุดยอดเลย
เหี้ยเอ้ยกูเป็นใบ้ซะก็ดีแล้ว เอ้า ตะกองดาวมา มีด
นี่ไง
ตะกองดาว ย่องเข้ามา แอบฟัง
ไอ้มาไอ้มา โอ้ย โอ้ย โอ้ย
แสดงว่ามึงก็เต็มที่
อ๋อเขาแอบฟัง
เต็มที่ที่ผายมีดหลุดมือ โอ้ เจาะรู โอ้
โอ้โห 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 โอ้โห
ไอ้เบิร์ด ไอ้หนู อ๋อไม่ต้องเล่าแล้ว
เอาทำไมแกเดินอย่างนี้ล่ะพ่อ
ไอ้ที่ผายเล่าจะเดินตรงไม่ได้แล้วกู โอ้แย่เว้ย เพิ่งมา กู ตกใจ
แอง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  โอ้
รัวมอนรัวมอนรัวมอน ไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ด มึงพูดไม่รู้เรื่องมึงยังจะร้องอีกเหรอ อธิบายอธิบายกูจะได้จับได้ อธิบายเฮ้ย รัวฟัน
เก่ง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 
แต่แล้วจะฟันไอ้คนนั้น มาโดนนิ้วตัวเอง
โอ้โห โอ้โง่ยิ่งไป
มันว่าไงวะเมื่อกี้ โอ้แม่บอกชอบ
อ๋อ
ขอบคุณมากครับ
เขาบอกว่าสิ้นเดือนเล่นอีก
มึงอย่าเล่นเลยแม่นครชัยศรีจะเป็นตัวนี้ได้อยู่แล้ว
นี่ ไอ้ มึง
อ๋อผมมีบทด้วยเหรอ ตี 4จะได้เลิกไหมเนี่ย
มึงเป็นไอ้คนนั้น กำลังนอนอยู่กับสุมายา
ให้เป็นตัวนี้
อัน
อ๋อเป็นผู้ชาย แล้วไม่บอก
อ๋อโอ้ยโง่ เอ้ยเอ้ย
แล้วก็เกิดทำการต่อสู้กันขึ้น
เฮ้ยเรื่องอะไรผมมีบทด้วยเนี่ย
เก่ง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  จริง
แล้วทำไง
นี่เอลแอ
ใครนะ
แอ
ฮะ
ตอแหล
โอเครู้เรื่องแล้วไม่ต้องย้ำ
ไม่ เป็น
อ๋อสุมายา เอาด้ามมีดตีหัวพระองค์ พระองค์ถึงสลบไป แล้วเป็นไงถึงได้เป็นใบ้มันเกี่ยวอะไร ไอ้ผู้ชายคนนั้น มันทำไง
ฮุบ ฮุบ
โอ้โห มันถอนหมดเลยเหรอ
วางบุกบุก เอาอก เอา
กระปุก กระปุก
เอาอก
สองกระปุก
ดีนะเรียกกระปุก <laughs> มึงอย่าลิ้นพันนะพี่ เดี๋ยวมันจะกลายเป็น
เรียกเป็นตลับดีกว่า ควักออกมาสองตลับ สองตลับ
เอาไหมเอาไหม
สองตลับ
เอฟ
เก็บ
เอฟอันหนึ่ง เอ
ป้ายยาที่ไหนตลับ
อ้าว
แล้วมาป้ายโพรง
ใช่ก็เลยพูดไม่ได้
ก็พูดได้เฮียเป็นใบซะล่วงหัวค่ำ
เดี๋ยวงงยังไงนะพอมันป้ายเสร็จ
อะไรนะก็เลยพูดไม่ได้เลย
ผมมันป้ายเสร็จ
คนนู้นไม่เงียบ
ขอเดชะหม่อมฉันพอจะจับใจความได้ ว่าบัดนี้สุมายา มีชู้พระเจ้าค่ะ
ไม่จริงไหมคะ
ชายชู้ทำให้ตะกองดาวเป็นใบ้พระเจ้าค่ะ
ใส่ร้ายหม่อมฉัน
เจ้าปฏิเสธเรื่องนี้แต่เหตุการณ์ที่น้องเราเล่ามามันเกี่ยวพันกับเจ้าด้วยเพราะฉะนั้นแล้ว จับตัวสุมายากักกันไว้ก่อน
ชิไปเลยชิไป
จนกว่าเราจะหาความจริงได้จึงจะตัดสิน
เอาแหละ